กริอัสนะคะ จากพิษณุโลกนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าสวนนะคะ เพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดู โหระพา จะพาเพื่อนๆไปดูโหระพานะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ แม่ตุ๊กไลฟ์สดค่ะนะคะพามาดูโหระพาการปักโหระพาจากกิ่งนะคะ จากกิ่งนะคะ อันนี้คือจากกิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะนะคะ การที่เราได้โหระพาจากกิ่งก็คือหนึ่งเราได้หลายยอด และอีกอย่างหนึ่งมันเจริญเติบโตมันแตกรากได้เร็วมากนะคะเพื่อนๆไม่ต้องรอนานเลยนะคะเพื่อนๆสิ่งที่เราต้องควรระมัดระวังก็คือเพี้ยเพี้ยนี่ได้มาจากไหนก็คือมดค่ะนะ อันนี้เริ่มที่จะมดแดงไฟนะเพื่อนๆมดแดงนะคะนะที่กัดเจ็บๆนะคะมันก็จะคาบเพี้ยขึ้นมาไว้บนต้น เพี้ยมันก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงของผักของเรานะอ่ะ ไปดูต้นต่อไปนะเพื่อนๆที่พี่ตุ๊กเสียบไว้แถวนี้แถวนี้ธรรมดามันเยอะนะคะแม่ตุ๊กเอาออกหมดเพราะว่าไปปลูกไปปลูก ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูตรงที่เสียบพร้อมๆกันตรงนู้นนะคะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะนั่งดูให้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ว่าเราเสียบจากยอดจากกิ่งนะคะเพื่อนๆนี่คือการเสียบ กิ่งนะของโหระพาพื้นบ้านของเรานะคะโหระพาที่เรากินนี่แหละค่ะนะคะ นะคะที่เราปลูกไว้แล้วเราคิดว่าเราจะอยากได้ให้มันแตกคลุ่มไวๆแตกยอดไวๆนะ เอาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆหักกิ่งมาเลยนะคะหักกิ่งมาแล้วแล้วเพื่อนๆก็เอามา เสียบนะคะเพื่อนๆ ไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเขาก็แตกรากแต่ต้องให้น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะบางท่านบางคนก็เอาไป เอ่อชำ ไว้ก่อนก็ได้ค่ะชำในในถุงก็ได้บางคนก็ทำแบบสุญญากาศเนาะแต่แม่ตุ๊กเด็ดมาหักมาลิใบออกยอดอ่อนๆเด็ดออกนะคะพอยอดอ่อนๆเด็ดออกมันพร้อมที่จะเวลามันติดรากมันก็พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไปนะคะมันก็เจริญเติบโตโดยการแตกยอดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วเราก็จะได้ยอดใหม่เนาะ นี่นะคะ เราก็จะเด็ด ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะช่วงกลางวันร้อนช่วงเช้าอากาศดีเย็นนะคะ นะเมื่อวานนี้ฝนรินเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆอากาศครึ้มวันนี้ก็ยังครึ้มอยู่เลยค่ะยังไม่มีแดดตั้งแต่เช้ามานะคะเพื่อนๆนะพี่แม่ตุ๊กอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะสวัสดีค่ะหนึ่งท่านนะคะจะพามาชมปัญหาเกี่ยวกับโหระพานะคะใครที่ปลูกโหระพาไว้เยอะนะแม่ตุ๊กปลูกว่าเออก็เยอะพอสมควรนะคะตอนแรกก็หวังว่าจะปลูกเพื่อรับประทานนะคะแต่ว่าโหระพามันปลูกง่ายเพื่อนๆเราใช้กิ่งชำอันนี้คือการใช้กิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะใช้กิ่งที่เรากินนี่แหละค่ะเด็ดเด็ดยอดออกให้หมดนะคะให้เหลือให้เหลือในลักษณะเขาพร้อมที่จะออกยอดใหม่นะคะยอดอ่อนๆหักออกให้หมดนะเด็ดออกให้หมดแล้วทีนี้เอากิ่งกิ่งที่เราหักมามาเสียบลงกับดินเลยค่ะนี่ค่ะเสียบลงกับดิน ไม่เกินสองอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเกิดรากใหม่แล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นการ ลดการคายน้ำนะเด็ดยอดเด็ดใบออกให้หมดนะลดการคายน้ำ และพอเขาติดรากเขาก็จะ มียอดใหม่ขึ้นมาทันทีเห็นไหมคะนี่ค่ะ นะยอดเยอะแยะเลย อันนี้ก็ใช่ค่ะ อันนี้ใช้กิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะนะสวัสดีค่ะทั้งสองท่านนะคะ แล้วพวกต้นใหญ่พวกนี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็ใช้กิ่งเช่นเดียวกัน มันมีต้นพันธุ์อยู่ฝั่งฝั่งกระนู้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆอ่าแม่ตุ๊กก็ตอนแรกว่าปลูกไว้เพื่อรับประทานนะคะ เอาไปเอามาพอดีร้านในหมู่บ้านเขามีร้าน เอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่มาระบ้าง นะซอยแซบ อะไรเงี้ยพวกลาบอะไรพวกเนี้ยค่ะ นะคะ ก็ปลูกไว้เอากิ่งพันธุ์มาเสียบเสียบเสียบไว้เป็นแถวนะคะ ก็คือการใช้พื้นที่หลังบ้านของแม่ตุ๊กเนี่ยให้เป็นประโยชน์ก็คือทำอย่างเงี้ยค่ะ ด้านข้างนี้เดี๋ยวก็จะปลูกพริกนะคะ พริกแล้วหน้าบ้านแม่ตุ๊กก็ขายข้าวที่เราเอ่อ ข้าวแล้วแม่ตุ๊กก็ทำเพิงขึ้นมาเป็นเพิงกระต๊อบไม้ไผ่นะ ซื้อเข้ามาแล้วมาตั้ง ก็คือใช้หน้าบ้านให้เป็นประโยชน์เลยค่ะ บ้านแม่ตุ๊กติดถนนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือเราจะทำร้านค้าเล็กๆปลอดสารนะคะ ก็มีผลไม้มีผักอะไรหลายๆอย่างของเราที่เราปลูกนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ ปัญหาของโหระพาช่วงนี้ บ้านใครที่ปลูกโหระพาเคยสังเกตไหม พวกคุณเป็นใบเหลืองมันเป็นใบเหลืองอะค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเห็นได้ชัดกว่านี้นะเพื่อนๆนะ เป็นใบเหลืองเกือบทั้งต้น แล้วใบเหลืองไม่พอนะเพื่อนๆนะ มันก็จะใบร่วงค่ะ เหลืองเสร็จแล้วร่วงค่ะ มันก็จะเหลือบางต้นนี่ ไม่รอดนะคะ บางต้นนี่ ตายไปเลยค่ะนะคะ บางต้นนี่ก็จะไม่เหลือนะคะ นะคะ ใครที่ดูแลรักษาไม่ทันหรือดูแลรักษาไม่ดี หรือผิดวิธีในการรักษาดูแลเขานะคะ ก่อนหน้านี้แม่ตุ๊กอะถ้ามีเวลาช่วงกลางวันไง ช่วงเช้าๆก็จะขายของใช่ไหม แล้วทีเนี้ยช่วงเย็นก็จะมารดน้ำเพื่อนๆ เป็นวิธีที่ผิดนะคะ ช่วงนี้แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งร้อนจริงๆที่ไม่มีน้ำค้างอ่ะคุณทำได้ค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นในดินนะคะ แต่ระหว่างตอนนี้ ฝนหายหนาวขึ้นมาแทนน้ำค้างช่วงเช้าจะเยอะนะคะ เราจะมองเห็นได้ว่าเวลาเราจอดมอไซค์อ่ะ มันจะเปียกเลยเบาะนะคะ รอบนอกเพื่อนๆ พอเปียกเนี้ย น้ำค้างก็จะเกาะอยู่ที่ใบการที่ว่าอันเนี้ยแม่ตุ๊กปลูกในในแปลงเดียวกันก็จะมีกะเพราใบแมงลัก โหระพา ที่เจอ ก็คือโหระพา เป็นลาน้ำค้าง นี่ก็คือสภาพลาน้ำค้างก็คือทั้งต้นก็จะใบเหลืองนะคะ มันจะใบทยอยใบเหลืองมาแล้วก็ร่วงร่วงแล้วลามนะคะเพื่อนๆมันจะลามทั้งแปลงนะเพื่อนๆนะเพราะว่าหนึ่งเราให้น้ำทั้งแปลงใช่ไหมคะเอ่อวิธีการให้น้ำเราให้ตอนกลางคืนเนี้ยเราไม่มีเวลาใช่ไหมมันก็จะเป็นปัญหาทำให้น้ำค้าง ลงช่วงกลางคืน แล้วดินเนี่ยดินมันมีความเปียกของมันอยู่ไงพอดินมีความเปียกมันก็ชื้นชื้นก็เสร็จมันก็จะไปไหนแล้วก็ไม่พ้นลาค่ะนะคะการดูแลก็คือช่วงนี้แม่ตุ๊กก็คืองดให้น้ำช่วงเย็นไปเลยค่ะนะคะงดให้น้ำช่วงเย็นนะคะแล้วก็รอให้ดินแห้งหมาด นะมันจะสลับแม่ตุ๊กจะให้ในระหว่างสลับแห้ง กับเปียกนะคะ ก็คือรอให้เขาแห้งบ้างนะคะ มันจะได้ไม่เป็นราเนาะไม่เป็นเชื้อราในดินด้วย แล้วก็บนใบก็จะไม่เป็นเชื้อราน้ำค้างนะคะ พยายามแต่งใบแต่งโคนต้นเนี่ยให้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 โล่งนะคะ สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ เราจะต้องแต่งเอาใบเหลืองๆเนี่ยออก คุณจะเอาไปทิ้งนอกแปลงก็ได้ หรือคุณจะทำการเผาก็ได้ ส่วนมากบางคนที่ว่าเป็นเชื้อรานะไม่บางคนก็จะไปเผา แต่แม่ตุ๊กทิ้งนอกแปลงนะคะพอทิ้งนอกแปลงเสร็จแม่ตุ๊กก็จะทำการหว่านปุ๋ยปูนขาวนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นการปรับสภาพดินแล้วก็กำจัดเชื้อราด้วยนะคะ ก็คือเนี่ยทำกิ่ง ยอดให้โล่งเข้าไว้นะเพื่อนๆนะ แล้วโหระพาใครนี่ ปลูกต้นเดียวพอทานแน่นอนทำยังไงแล้วให้พอทาน อ่ะก็คือเพื่อนๆอย่ารอให้โหระพามันแก่ต้นนะ เมื่อโหระพาหรือแม้กระทั่งใบแมงลักหรือกะเพราอ่ะ ถ้าเราไม่คิดจะเอาเมล็ดพันธุ์เขาไว้หรือต้องการกินแค่ยอดแค่ใบ เพื่อนๆสองต้นเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยหรือต้นเดียวเนี่ยคุณสามารถทำให้กอใหญ่ได้เลยนะ อันนี้สามารถทำให้กอใหญ่กว่าปกติได้เลยนะคะ ก็คือไม่เราจะต้องเด็ด เด็ดตรงไหนเด็ดดอกออกนะคะ เนี่ยค่ะมันเป็นใบเหลืองนะคะ ใบเหลืองแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะนะคะ เริ่มดีขึ้น เพราะว่าแม่ตุ๊กไม่ให้น้ำช่วงเย็นละ นี่เห็นไหมคะนี่มันมันเรื่องแล้วมันเหลืองแล้วมันก็ร่วงนะคะเพื่อนๆโทษนะคะ นี่ค่ะมันเหลืองแล้วมันก็ร่วงนี่ค่ะ วิธีการรักษาเพื่อนๆอย่าไปให้ตอนเย็นนะ ปล่อยให้เขาแห้งบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วค่อยพอให้เขามีลักษณะดีขึ้น เราค่อยเปลี่ยนมาให้ช่วงเช้าแทนนะเพื่อนๆไม่ต้องให้เยอะนะคะ พอให้เขาชุ่มแต่ไม่ต้องแฉะนะนะคะ พวกนี้นะคะ นี่บางคนปลูกไม่รอด ปลูกแล้วตุยค่ะและตายค่ะนะคะ นี่ใบมันจะร่วงร่วงเป็นกำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะร่วงเป็นกำเลยค่ะ เราก็จะทำการ เคลียร์เคลียร์ต้นของเขานะคะ เคลียร์ต้นของเขาออกใบเหลืองๆออกนะ อ่าเป็นเยอะค่ะแม่ตุ๊กก็ อ่ายืนพื้นราคาที่ส่งของเขาที่ส่งของแม่ตุ๊กนะ ตลอดทั้งปีนะแม่ตุ๊กทำโหระพาสามารถทำตลอดทั้งปีได้ ถ้ามีพื้นที่ที่ไม่ไม่แฉะน้ำนะ ถ้ามีน้ำให้แล้วก็ไม่แฉะน้ำนี่เห็นไหมคะใบเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ ใบเหลืองทั้งนั้นเลยทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆเพราะหนึ่งเราให้น้ำทั้งแปลงไงคะให้น้ำทั้งแปลงมันก็ความชื้น และอีกอย่างหนึ่งการปลูกโหระพาใครที่จะปลูกเพื่อจำหน่ายนะเพื่อนๆนะอย่าปลูกถี่มากเกินไปนะคะ ปลูกถี่มากอากาศไม่ถ่ายเทเป็นเหมือนกันค่ะนะคะ <coughs> นี่ค่ะเชื้อราลงนะคะ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็จะดูแลโหระพาก็ก็คืออย่างว่าแหละค่ะเพื่อนๆก็คือการให้น้ำนะคะ ให้น้ำเห็นไหมคะใบเหลืองเหลือง เหลืองๆค่ะ ไอยอดก็เพิ่งกลับมาเขียวนะคะ เพิ่งยอดเพิ่งกลับมาเขียวเพราะว่าเราเปลี่ยนการให้น้ำแล้วก็ดึงใบเหลืองออกแต่งยอดเอ่อแต่งต้นให้ใบมันโล่งเข้าไว้นะคะ เดินผ่านนี่ดึงออกตลอดเลยนะคะเหลืองๆนะคะ ก็ทิ้งนอกข้างนอกได้เลย เดี๋ยวเราก็ทำการไถแล้วก็ เอา สารปรับสภาพดินมาลงนะคะ กำจัดราด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะอ่าเพื่อนๆใครอยากรู้ว่าจะทำให้ ต้นโหระพาอันนี้ปักชำมาจากกิ่งนะคะ ต้นโหระพาของเรา แต่คุ้มที่ใหญ่เพื่อนๆทำยังไง ส่วนของแม่ตุ๊กนะแม่ตุ๊กค่ะนี่ค่ะดูนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะนี่เด็ดยอดออกทั้งหมดนะคะยอดที่มีดอกเท่านั้นนะเพื่อนๆนะนี่เด็ดออกนะคะนี่ค่ะไม่ต้องเสียดายนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็จะยอดที่เราเหลือไว้ นี่ มันจะมีลักษณะยอดที่เราเหลือไว้มันจะมีซ้ายขวาพอซ้ายขวาตรงนี้ก็จะใหญ่แล้วพอมันมียอดขึ้นมาอีกเราเด็ดอีกค่ะมันก็จะใหญ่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 แตกใหญ่โต ทรงพุ่มนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาทันทีนี่มันก็จะมีดอกเราก็จะเอาออกนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ นี่เลยนะอุ้ยกับลาบอร่อยนะคะเนี่ยแล้วก็พยายามนะคะ พยายามเอาใบด้านในเขาออกด้วยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่แต่งแต่ยอดเอาแต่ทรงพุ่มนะคะ ช่วงนี้ต้องเอาออกด้วยนะคะใบเหลืองๆนะคะ เพราะว่า หนึ่งเขาจะได้ไปเลี้ยง ยอดอื่นด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งความหนาแน่นมันก็จะก่อให้เกิดเป็นเชื้อราแก เนาะ ก็เอาออกค่ะนะคะถามว่านอกจากเชื้อราแล้วมีอะไรบ้างหนอนค่ะนะคะ อาแม่ตุ๊กพอที่จะดูแลรักษาได้เพราะว่าแม่ตุ๊กไม่ได้ปลูกเพื่อการ ขายอย่างเดียวแม่ตุ๊กปลูกรับประทานด้วยมันก็จะดูแลได้ นะคะดูแลได้ก็คือควบคุมหนอนโดยการ ไล่บี้ด้วยค่ะนะคะเห็นตรงไหนพันๆนี่ไปเลยค่ะนะคะเดินผ่านนี่เห็นนี่ รีบดูเลยค่ะนะคะ หนอนผีเสื้อนะคะจะเป็นหนอนผีเสื้อซะส่วนมากอันนี้แม่ตุ๊กเด็ดดอกออกนะคะ นะ ก็คือวันเสาร์ก็จะลงตลาดนัดนะคะ นะคะก็ นี่ แต่วันนี้ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปลงอ้อย ไปทำไร่อ้อยวันนี้เลยไม่ได้ลงตลาดนัดนะคะก็เลยต้องมาเด็ดดอกออกนะคะเพื่อให้เขาได้แตกยอดใหม่ นะคะแตกยอดแล้วก็ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้น นะคะ นี่ อันนี้พอมีแดดที่จะเข้าถึงนะคะเพื่อนๆและแม่ตุ๊กไม่ได้คุมฟางด้านล่างมันก็จะ คลายความชื้นได้ได้หน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะแล้วก็เวลาคุมฟางก็น่าจะเป็นเดือนกุมภาไปแล้วนะแม่ตุ๊กว่านะเพราะว่าหนึ่งความชื้นบนอากาศก็จะไม่เยอะ ก็สามารถคุมได้ เก็บความชื้นไว้ แต่คุมหนาไปก็ไม่ดีกันเนาะนะคุมพอประมาณ เนาะค่ะ นี่ค่ะสวัสดีทั้งห้าท่านนะคะปะเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างอื่นบ้าง ตามสวนของแม่ตุ๊กนะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูก่อนหน้านี้นะคะ ฝรั่งกิมจูช่วงหน้าฝนนะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย ดกมากเลย แต่ว่าสิ่งที่เสียที่สุดก็คือรสชาติไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะเอาฝรั่งช่วงหน้าแล้งเพื่อนๆ ถ้ามีต้นนะ ต้นใหญ่เพื่อนๆรูดใบเลยค่ะ รูดใบนะ แต่งใบแต่งยอดค่ะ รูดใบ นี่ออกอย่างนี้เลยนะคะ ลิออกอย่างนี้เลยนะคะ ลิออกให้โล่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะมียอดมาใหม่ประมาณนี้ค่ะ ยอดขึ้นมาใหม่นะ แล้วยอดไหนที่ตั้งๆชูๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้พอยอดที่มันนอนใช่ไหม มันก็จะเกิดตาขึ้นมาใหม่ เกิดยอดขึ้นมาใหม่ ยอดไหนที่ตั้ง ตั้งชี้โดชี้เดขึ้นข้างบนฟ้าเนี่ย เพื่อนๆ ถ้าเสียดายในการตัดนะ ถ้าเสียดายในการตัดเพื่อนๆรูดใบออกนะ รูดใบออกเสร็จแล้วเอาอะไรหน่วง เอาอะไรโน้มลง เอาเชือกมัดลงก็ได้ หรือไม่ก็เอาอะไรที่หนักๆถ่วง ขวดน้ำ ขวดน้ำโค้กก็ได้ ใส่ขวดเล็กนะ ใส่แล้วก็เอา เอาเชือกลังที่ฝาเขา แล้วก็มาห้อยนะ มันก็จะทำให้การ มันก็จะโน้มลงค่ะ นะ มันก็จะโน้มลงแล้วราก แล้วก็ยอดก็จะเกิดนะ เกิดตามแรงโน้มของเขา ตามโคน ตามต้นของเขาอย่างพวกนี้ค่ะ นะคะ อันนี้มัน มันไม่ตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโน้มลงหน่อยนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะเกิด นี่ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะให้น้ำนะคะ ไม่ต้องให้น้ำเว้นวันนะคะ ให้น้ำเว้นวันไปเลย เราก็จะขายช่วง ช่วง ช่วงอีกไม่กี่เดือนนี้ไป ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นตาเป็นดอก บางต้นก็เป็นดอกแล้วค่ะ นะคะ นะคะ แม่ตุ๊กตัดแต่งกิ่งไปด้วย จะให้พยายามให้มันออกแล้วก็ขายหน้าบ้านเลยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ การใช้พื้นที่ของแม่ตุ๊กนะคะ ก็ส่วน ส่วน ส่วนแม่ตุ๊กนะคะ ก็จะมีการปลูกน้อยหน่านี่เพื่อนๆ อ่ะ บาง บางลูกก็โตแล้วแม่ตุ๊กเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ห่อ ห่อได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังติดเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้น่าจะโดนทำลายจากยุงมวนชานะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ยุงมวนชา แต่แม่ตุ๊กก็จะเอาเขาไว้สักโต๊ะสักลูกหนึ่งที่เหลือไม่มี ไม่มีลายนะคะ ก็จะไว้สักลูกหนึ่งเนาะ ไว้ก่อนนะคะ ร่วง เดี๋ยวค่อยมานี้ ด้านข้างก็จะมีกล้วยนะคะ มีกล้วยนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีคลองไส้ไก่ เดี๋ยวเราต้องมาเอาดอกของโหระพาออกทยอยออกนะคะ ด้านข้างนี้มีคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่เราก็จะปลูก เอ่อ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร มะพร้าวน้ำหอมนะคะ คลองไส้ไก่เนี้ยแม่ตุ๊กดูดมาจากบ่อบาดาลนะ นะคะ บ่อบาดาลเพื่อมา มาไว้ใช้แถวนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็มีปลาหมอ ปลาหมอชุมพรอยู่ด้านในนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะพาไปดู ผักชนิดหนึ่งที่แม่ตุ๊กปลูกไว้นะคะเพื่อนๆปลูกไว้แล้วแม่ตุ๊กอะ ได้กินหลายรอบได้เก็บหลายรอบแล้วค่ะนะคะ แล้วได้ทำทำเสาอ่ะ จะพาไปดูค่ะ สวัสดียังเหลืออยู่หนึ่งท่านนะคะ นะคะจะไปดูจะพาไปดูมะเขือแต่งสาวนะจ๊ะ อ่ามะเขือแต่งสาวใครที่ปลูกมะเขือไว้นานแล้วนานแล้วแล้วให้ผลผลิตที่น้อยลง โทรมให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงก็ไม่เขียวขึ้นเลยเพื่อนๆทำสาวได้นะคะไม่ต้องไม่ต้องไปปลูกใหม่อ่ะทำสาวนี่มันจะได้ข้อดีของเขาก็คือหนึ่งระบบรากของเขาก็เจริญเติบโตได้ไวการหากินก็ได้ไวเราใส่ปุ๋ยใส่น้ำไปเลยค่ะนี่ค่ะการทำสาวก็คืออย่างนี้นะคะตัดล้นโล่งโจงอย่างนี้เลยค่ะนะคะให้เหลือไว้ประมาณนี้เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะพาไปดูต้นที่ว่าตัดก่อนหน้านี้ตัดทำเลยนะคะคือว่าตั้งใจจะตัดหญ้าแล้วดันไปตัดต้นเขาค่ะนะคะอันนี้ตัดหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนการทำสาวของเขาไปในตัวก็คือนี่เลยค่ะสิ่งที่เราจะได้ก็คือมียอดใหม่ขึ้นมาแล้วยอดใหม่ขึ้นมามันมีโอกาสที่จะเกิดดอกใบไวใครที่มีต้นมะเขือแต่งไว้เลยค่ะใครที่อยากจะคิดที่จะขายช่วงเดือนหน้าแล้งนะแต่คุณต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะจ๊ะนะคะอันนี้เดี๋ยวแม่ตุ๊กมาเอาใบออกนิดหน่อยนะคะจะไม่ให้เขาเกิดจะให้เขาเกิดแค่ สามลำต้นสามกิ่งที่เหลือก็จะเอาออกนะคะนี่ค่ะนะคะการทำสาวมะเขือนะจ๊ะนะคะ ที่ว่างๆตรงนี้ตุ๊กรอให้สามีกลับต่างประเทศแม่ตุ๊กก็อยากจะเลี้ยงไก่ไข่เพราะว่าเพราะว่าแม่ตุ๊กอะ ขายข้าวด้วยมีโรงสีข้าวเล็กๆเรามีข้าวหอมหอมสหอมหอมสกลค่ะ ข้าวหอมนุ่มนะคะข้าวใหม่ นะคะ เราทำนาด้วยค่ะ อ่ะฝั่งด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูเช่นเดียวกันนะคะฝรั่งกิมจูนี่ก็ปลูกตั้งแต่ทำบ้านเนาะทำบ้านฝั่งนี้นะคะพวกคุณจะเห็นได้ว่ามันก็ ติดผลแล้วแม่ตุ๊กพาไปดูนะคะ ติดผลเดี๋ยวรอให้เขาโตสักพักแม่ตุ๊กก็ต้องมาห่อค่ะนี่ค่ะ นะคะ ติดผลแล้วนะคะสวัสดีทั้งเจ็ดท่านนะคะ ติดผลแล้วก็ทยอยแตกยอดขึ้นมาใหม่เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นะคะแตกยอดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวไม่นานถ้าตุ๊กแม่ตุ๊กยังให้น้ำอยู่เขาก็จะ มีดอกขึ้นมานี่เริ่มมีดอกบานแล้วค่ะนะคะไอ้พวกนี้ที่ยังไม่มีดอกเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่ตุ๊กเพิ่งให้ปุ๋ยไปนะคะ นะคะนี่ค่ะดอกของเขาจะออกซ้ายขวาประมาณนี้เป็นกิ่งอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมคะสวัสดีค่ะลูกอีสานสวัสดีจ้านะคะนี่ค่ะนะคะฝรั่งกิมจูของแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กเพิ่งให้ปุ๋ยไปปุ๋ยอะไรสูตรเสมอนะคะเพื่อนๆค่ะนะแม่ตุ๊กให้ปุ๋ยสูตรเสมอไปก่อนเพราะว่า ต้องบำรุงทั้งหมดอะค่ะเพราะว่าแม่ตุ๊กให้เขาออกตลอดไงช่วงนี้มันสามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ควบคุมยังไงก็คือว่าเราให้น้ำเองนะคะช่วงหน้าฝนแม่ตุ๊กคุมไม่ได้คุมไม่ได้แล้วทีนี้มันเป็นอะไรอ่ะมันก็จะมีรสชาติจืดนะคะฝรั่งที่มีรสชาติจืดเนี่ยไม่อร่อยจริงดกอย่างเดียวแต่ไม่อร่อยนะคะใส่ปุ๋ยหวานยังไงปุ๋ยสูตรยังไงยังไงก็ไม่หวานค่ะ สวัสดีเด้อค่ะคุณลุยสารนะคะ แม่ตุ๊กอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะนะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็มาดูสวนตัวเองนี่แหละค่ะหลังบ้านนะแม่ตุ๊กทำสวนผสมผสานแล้วก็ บอกปัญหาเกี่ยวกับโหระพาเหลืองให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะช่วงนี้นะคะ นะคะ หลายๆบ้านก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วแม่ตุ๊กก็เลยมาแก้ปัญหาแล้วก็มาบอกวิธีแก้ปัญหาให้ฟังเพื่อนๆอันนี้คือ อ่า เรียกว่าอะไรทุเรียนทุเรียนเล็กแม่ตุ๊กปลูกได้หนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งค่ะมีการแตกยอดนะคะ แตกยอดดีมากนะคะ แม่ตุ๊กปลูกประมาณห้าต้นเป็นเหมือนการแตกยอดดีมากเลย นะคะ นี่ ก็ให้น้ำทุกวันค่ะ เมื่อวานก่อนนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ ใส่ ปรับสภาพดินไปนะคะ นี่ค่ะฝรั่งก็เริ่มที่จะออกดอกนะคะถามว่ามีเพี้ยไม่มีค่ะนี่ ไม่ได้ฉีดยากำจัดวัดแมลงนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีแมลงก็เช่นเช่นเพี้ยอะไรเงี้ยเพี้ยแป้ง เห็นไหมคะ นี่ค่ะเวลาเขาออกนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะเขาจะออกเป็นพั่วอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอแล้วค่ะเพราะว่าเขาจะได้ไปเลี้ยงเลี้ยงลูกของเขานะคะ นะคะถ้าเราคิดจะขายตลอดทั้งปีนี่ต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอซะแล้ว นะคะ นี่ค่ะมะเขือแต่งสาวอันนี้ได้ประมาณกี่วันแล้วเนี่ย สามวันละ สามวันแล้วเพื่อนๆเริ่มจะมีความโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะคะนี่ค่ะ นะคะ หงเป่าสือหงเป่าสือแม่ตุ๊กซื้อมาสี่ต้นนี่ค่ะปลูกยังไม่ถึงเดือนนะคะประมาณสองสามอาทิตย์ได้ นะก็แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วค่ะนะคะ ดีมากเลย เพื่อนๆค่ะบ้านแม่ตุ๊กอะปลูกน้อยหนานะคะน้อยหนาประมาณ ตั้งแต่ที่ทำบ้านมาก็สองปีแล้วนะคะพอสองปีเนี่ยแม่ตุ๊กเริ่มทำสาวเขาค่ะทำสาวทำนอกฤดู เพื่อนๆตุ๊กแม่ตุ๊กได้เก็บได้กินแล้วนะคะ เมื่อวานก่อนเก็บได้สองกิโลค่ะแล้วลูกก็เป็นไงลูกก็สมบูรณ์เหมือนทั่วๆไปนี่แหละค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเหมือนเหมือนเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกครั้งที่เขาทำกันนะคะนะคะแม่ตุ๊กก็ศึกษาในช่อง YouTube นี่แหละค่ะนะคะ อืมแล้วไปทำเองปฏิบัติเองทำเองลงมือเองถึงจะได้รู้นะคะ นี่ต้นทุเรียนเล็ก นะคะ ต้นทุเรียนสองปีแม่ตุ๊กก็มีนะคะ ก็คือ หัดปลูกหัดทำผสมผสานไปปลูกอะไรที่ว่าเขาทำไม่ได้เขาว่ามันทำไม่ได้นะพื้นที่เนี้ยแม่ตุ๊กก็ลองลองทำดูแต่มันก็ปลูกมาถึงสองปีละ มันก็มีตายซะส่วนเยอะแต่ที่ที่ตายไปเพราะว่าแม่ตุ๊กเอ่อรีบเร่งปลูกนะคะ ปลูกไปแล้ว มันดินฝนมันตกช่วงนั้นฝนตกเยอะมันเป็นดินเหนียวเนาะอ่ะเพื่อนๆมาดูนะคะ ฝรั่ง มัน เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้โล่งอย่างนี้เพราะว่า ยุงมวนชาเข้าทำลายค่ะ การทำลายของยุงมวนชาแม่ตุ๊กจะให้ดูด้านข้างนี้เลยอ่ะเพื่อนๆค่ะมันไม่ใช่อ่าพันด่างนะคะนี่ค่ะ การทำลายของยุงมวนชามันจะทำลายทั้งยอดทั้งดอกทั้ง อะไรเงี้ยค่ะผลนะคะคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะคะเสียผลผลิตเพื่อนๆแม่ตุ๊กตัดสินใจเดี๋ยวจะตัดสินใจตัดออกให้หมดนะคะตัดกิ่งก้านออกให้หมดลิออกให้หมดเลยค่ะให้เขา ออกไปจากพื้นที่นะมันจะออกหรือเปล่านะคะฝั่งนู้นไม่มีนะคะมันมีแต่ต้นนี้ฝั่งฝั่งกันนี้นะคะนี่ค่ะแม่ตุ๊กตัดมาแล้วสักประมาณกี่อาทิตย์แล้วเนี่ย น่าจะเป็นสองอาทิตย์แล้วเพื่อนๆนะคะตัดมาแล้วสองอาทิตย์นี่สิ่งที่ได้ก็คือนี่เลย นะคะยอดมาแล้วค่ะยอดมาแล้ว อ่า ใครที่คิดจะทำเยอะๆทำไม่ไหว รักษาไม่ไหวตัดแม่งทิ้งไปเลยค่ะยอดเอาให้โล่งเหมือนของแม่ตุ๊กเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนต้นเนี้ยก็คงจะดีเพราะว่า อ่าไม่มีอาหารให้พวกมันละมันก็คงจะไปที่อื่น ช่วงนี้เป็นช่วงยอดมะม่วงออกเยอะมันคงจะไปนู่นแล้วค่ะมาดูผลที่ถูกทำลายเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะให้ดูนะคะ อ่าผลที่ถูกทำลายแม่ตุ๊กยังเก็บไว้ให้ดู อยู่ไหนวะ อยู่นี้ เด็ดออกมาแล้วกันเพื่อนๆไม่เสียดายนะคะ ผลที่ถูกทำลายก็จะเป็นในลักษณะนี้เป็นขี้หูดนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่เราทำให้เราเสียผลผลิตเสียเวลาด้วยใส่ปุ๋ย ไปก็เสียทิ้งโยนทิ้งค่ะนะคะเดี๋ยวไปดูเนื้อข้างในมันจะออกแข็งๆกระด้างเป็นเป็นก้อนๆไตๆนะเพื่อนๆกินเข้าไปก็ไม่อร่อยเดี๋ยวจะพาไปดู เอ่อนี่ค่ะมีอีกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะลายใช่แล้วก็นี่สองลูกนี้เดี๋ยวไปตุกลิออกมาให้ดูเลย อ่ะสองลูกนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ค่ะยุงมวนชานะคะเพื่อนๆ เข้าทำลายเพราะฉะนั้นแล้วเอาไม่อยู่บางท่านบางคนฉีดสารเคมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว มันมันอย่างว่าแม่ตุ๊กทำปลอดสารไง ถ้าเราไม่ห่อไม่ก็ไม่ได้กินถ้าเราไม่ทำในวิธีนี้แม่ตุ๊กฉีดน้ำส้มควันไม้มันก็ มันก็ต้องฉีดทุกวันอ่ะอ่าแล้วแม่ตุ๊กไม่ได้ทำงานหน้าเดียวไงมันก็จะเสียไปอย่างนี้ค่ะยอดเยอะนี่ตายไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆเอาไม่อยู่นะคะ นะคะ มันต้องเขาบอกว่ามันต้องทำให้โล่งคงจะโล่งพอแล้วค่ะนะคะโล่งพอแล้วอุ้ยอะไรเนาะ นี่ หมามากัดต้นทุเรียนบอก นะคะหมาบ้านข่อยจังแท้ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ตาไม่ฟาด หมากระได อืม ต้นทุเรียนเล็กที่ปลูกเดี๋ยวพาไปดูต้นทุเรียนใหญ่นะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะต้นทุเรียนใหญ่นี้สองปีแล้วนะคะ นะคะ ก็ เดี๋ยวเราต้องมาดูแลละค่ะมัน มันเริ่มที่จะ ใบเหลือง อีกรอบหนึ่งต้นนี้นะคะส่วนต้นต้นด้านข้างนี้ก็ นะคะ เพิ่งมา เพิ่งมาดีขึ้นนะคะ เพิ่งมาดีขึ้น นี่ค่ะ นะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าถ้าไม่ตายก่อนคงจะได้กินนะคะทุเรียนนะคะอืม เพราะว่าปลูกยากเหลือเกินดูแลก็ยากและอีกอย่างหนึ่งโรค เยอะด้วยอะนะคะ ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยบอกแม่ตุ๊กด้วยนะ นะคะว่าดูแลรักษายังไงเนี่ย นะคะแล้วเนี่ย เพื่อนๆมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องถามเพื่อนๆในใน YouTube แล้วล่ะค่ะเพราะก็มีเพื่อนบางคนที่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน นะคะ นะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นก้านๆใบร่วงอย่างนี้ใครที่รู้นี่บอกแม่ตุ๊กด้วยนะคะนะคะ นี่ น่าจะเป็นเพี้ยลงนะคะ เพี้ย เพี้ยไฟเพี้ยอะไรพวกนี้นะคะ ฉีดยา สารเคมีแน่เลย ไม่อยากฉีดเลยอะ แต่ก็ไม่ได้ถ้าเราอยากจะกินเขาเนี่ย เนาะเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งพอเห็นโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะแม่ตุ๊กก็ขออนุญาต เข้าไปทำงานการบ้านก่อนเนาะคะเพื่อนๆทำงานบ้านก่อนแล้วก็ตอนเย็นก็จะมาดูอีกทีหนึ่งนะทุเรียนก็ไม่ทุกทุกสองวันทุกทุกสองวันนะคะให้น้ำนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ค่ะฝรั่งกิมจูนะคะ นี่เลยนะคะ นะพืชที่ว่า ทนทาน นะคะทนทาน แต่ว่า ถ้าอยากได้ผลมันก็ต้องให้น้ำ <laughs> เห็นไหมคะนี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะฝากผลงานฝาก ชมเที่ยวชมวิดีโอของแม่ตุ๊กด้วยนะคะนะคะขอบคุณค่ะ